ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไปด้วยความยินดียิ่ง ดิฉันนางสาวศศิธรบุญล่า ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
บริหารงานโดยนายสุภชัย วันนิต รับผิดชอบพื้นที่สองตำบล คือ กศน.ตำบลคันธารราษฎร์ กศน.ตำบลโคกพระ
ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด
ขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลสารสนเทศ ดิฉันได้นำข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการสำรวจข้อมูลในพื้นที่เพื่อนำไปใช้ในการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนงาน และจัดกิจกรรมตามนโยบายจำนวน สิบ รายการ เช่น ข้อมูลบุคลากร สกร.อำเภอกันทรวิชัย พระบรมราโชบายด้านการศึกษา นโยบายและจุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นโยบายและจุดเน้นสำนักงานกศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนปฏิบัติการกศน.อำเภอกันทรวิชัย ข้อมูลทั่วไปอำเภอกันทรวิชัย ข้อมูลภาคีเครือข่ายระดับอำเภอกันทรวิชัย ข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอกันทรวิชัย ทำเนียบแหล่งเรียนรู้ที่อ่านบ้านหนังสือชุมชน ข้อมูลความต้องการเรียนรู้ของชุมชน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงาน ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงานที่ครบถ้วนถูกต้องสอดคล้องกับนโยบาย แผนปฏิบัติราชการของสกร.อำเภอกันทรชัย มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติที่กำหนดไว้ และสำเร็จผลตามที่ตั้งไว้ มีการประเมินผลและรายงานผลเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงาน ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงานที่ครบถ้วนถูกต้องสอดคล้องกับนโยบาย แผนปฏิบัติราชการของสกร.อำเภอกันทรชัย มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติที่กำหนดไว้ และสำเร็จผลตามที่ตั้งไว้ มีการประเมินผลและรายงานผลเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ ได้ดำเนินการส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สามสิบหก คน เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้สูงอายุมีความสามารถในการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาไทย และคิดคำนวณเบื้องต้น อันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง ผู้เข้ารับการประเมินผ่านเกณฑ์ร้อยละร้อยและมีการติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สี่ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ ได้ดำเนินการส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สามสิบหก คน เป็นการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้สูงอายุมีความรู้ความสามารถในการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาไทย และคิดคำนวณเบื้องต้น ผู้เข้ารับการประเมินผ่านเกณฑ์ร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่เจ็ดจำนวนกิจกรรม โครงการในการส่งเสริมสนับสนุน ประสานงานและติดตามผล ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนติดตามผล มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ของกศน.ตำบลในพื้นที่รับผิดชอบ สกร.อำเภอกันทรวิชัย และผลการดำเนินงานอย่างเป็นปัจจุบันจำนวน ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมโครงการ เช่น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มทอพรมเช็ดเท้า บ้านขนมจีน ตำบลโคกพระ การทำไม้กวาดทางมะพร้าว ตำบลโคกพระ การทำขนมต้ม ตำบลโคกพระ การทำขนมเทียนแก้ว ตำบลคันธรราช การทำแหนมเนื้อแหนมหมู ตำบลคันธรราช การทำอาหารส้มวัว ตำบลคันธรราช โครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการขับขี่ปลอดภัย โครงการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนและติดตามผล มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมโครงการตามนโยบายเร่งด่วน และโครงการสำคัญประจำปีของกศน.ตำบลในพื้นที่รับผิดชอบ สกร.อำเภอกันทรวิชัย และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้ตามที่กำหนดไว้ มีการสรุปผลการดำเนินงานอย่างเป็นปัจจุบันจำนวน สิบเอ็ด โครงการ เช่น โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการขับเคลื่อนงานจิตอาสา โครงการระบบช่วยเหลือผู้เรียน เอ็ม เค Care โครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนากายจิตกายสมองของผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการกศนต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ทั้งนี้กศนตำบลโคกพระและกศนตำบลคันธรราชได้ผ่านการประเมินเรียบร้อยแล้ว โครงการหนึ่งครูหนึ่งนวัตกรรม เรื่องที่นี่อ่านออกเขียนได้กอไก่พาเพลิน โครงการสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด ตัวชี้วัดที่ เก้า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายงานอื่น ๆ นอกเหนือจากบทบาทหน้าที่จำนวน สิบแปด งานกิจกรรม เช่น เป็นคณะกรรมการผู้ช่วยเลขานุการงานคณะกรรมการสถานศึกษา หัวหน้างานการศึกษาต่อเนื่อง เป็นคณะกรรมการจัดเทศกาลนำเสนอผลงานคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นคณะกรรมการดำเนินงานการจัดสอบทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต และปฏิบัติงานอื่นอย่างตั้งใจ และบรรลุผลสำเร็จตามที่ตั้งไว้
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ